สวัสดีค่ะ มาดามสุ่ยสาวอำเภอเมืองสกลนครชาแนล ค่ะพี่น้องเมื่อนี้สิไปกินก้อยขมค่ะ ไปกินก้อยขมอยู่ร้านป้าแมวเนาะค่ะ นี่ค่ะ ถือถือติ๊บข้าวใหญ่ไปน้ำเนาะค่ะ ติ๊บข้าวใหญ่เนาะค่ะ บรรบรรยากาศนอกร้านเนาะค่ะ อันนี้ต้นผักถั่วแห่เนาะค่ะหมากถั่วแห่เนาะค่ะ ของป้าเนาะค่ะ พาไปกินก้อย ก้อยขมนะคะพายติ๊บข้าวใหญ่มานะคะเมื่อนี้ นี่ค่ะ บรรยากาศนอกร้านเนาะค่ะ คุณลุง <laughs> กำลังต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวค่ะ
มาชิมมาชิมมาชิมมันยังบ่พอเอาใส่
เอาเลยจ้ะคุณป้าค่ะ เอาเลยค่ะ
เดี๋ยวไปหาผักล้างผักก่อน
มะเขือ
มะเขือก็โอ้ยมะเขือเพิ่นสุดยอดอึดมะเขือแล้วบาดนี้คือเพิ่นเป็นไรคะ
ก้อยขม แซ่บค่ะคุณป้า เอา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 ผักต้นหอมใส่ให้หนูอีกนะจ๊ะ
บอก จ้ะจ้ะจ้ะแล้วเอามะเขือไปล้างให้ก่อน
มะเขือจ้ะ
เดี๋ยวใส่เพื่อนก่อน
พาไปของงานมาเลย
ไม่เอาละ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ก้อยเนาะก้อยเนาะ
เดี๋ยวให้พักมาล้างก่อน
แซ่บๆเนาะ
คือเขา
เขาเอ้าคุณยายบ่คุณยายสวัสดีค่ะ
ยาย
มากับไผเนาะ
เด็กมาเลยยาย
อ๋อสวัสดีค่ะ มากินข้าวค่ะ
เอาครับ
ข้าวยาย่าไปใส่
อยู่เฮือนครับ
บ่ณเดชน์ค่ะ อันนี้อันนี้ณเดชน์ถามหายาย่า
โอ้ยบอกผมกันนะดิตอนนี้
โอ้ก็ยอมรับนะก่อน
โบโลขนาด
ยอมรับ
น้ำน้ำดื่ม
ยอมรับว่าเจะของ
อืมอืมอันนี้พี่เองเลยปะเรียกแก้วไม้มั้ย
โอ้แก้วนะยอด
อืม
มาแก้วปีใหม่เขา
อืมน้ำดื่มก็มียี่ห้อด้วยค่ะ ภูเขาต้องกินน้ำปะ พี่น้อง ต้องพายายออกมาบ่
เพิ่นมาเองครับแล้วผมบอกว่าพาเพิ่นไปซื้อของ
อืม
เพิ่นมาแตนาเพิ่นเราเพิ่นมากับ
อืม
คนที่ผ่านทางเพิ่นมาแล้วเพิ่นไป รถเฮโร่เมื่อคืนได้ร้อยหนึ่งคนที่จะมาให้ค่าน้ำตาเดียว ชื่อหกอีซี่อย่างเราไปต้นหกสี่ชื่อเฉย ว้าว
นี่ได้ค่าน้ำเขาเนี่ยน้ำเขาด้วย
กินข้าวแล้วบอกคุณลุง
ค่าน้ำเหรอ
ปล่อยเขาเขาเขาน้ำโอ้
สวัสดีครับ โอ้ น้ำดื่มเขาเบิดเจ๊อะไรนอกบ้าน
หืม
น้ำดื่มโรงงานนั้นระเบิด
นาย นายคุยกำลัง ก็เอาไฮโลมาสั่น
กันลูกไปดงไฟ
โอ้ยคุยว่าคุย
สั่นโล
แต่มันสั้นเลย
เออมาที่ไหนรู้
นี่อัน ในหมู่บ้านมีคนอันมีคนเสียชีวิตค่ะ
เนี่ยรถกำลังไปหา
ต่างจังหวัด เขาเอิ้นงานเฮือนหนีเนาะเนาะ งานเฮือนหนีก็จะมีการเล่น
ไม่โกงเลยแบบนี้
ไพ่ไฮโลได้นะคะมือมือ
เรื่องของพ่อหมอวะ
งานคนงานคนงานคนตายเนาะ
อุ้ย
มาเมื่อวานนี่เห็นปูสาดอยู่
อะไรคะ
ขับรถผ่านเมื่อวานเนี่ย
งานศพ
อืม ก็นึกว่าโอ้กระเจ้าถือเลขบ่คือปูสาดนั่น
งานศพ
นึกว่าสลองคือดอก
เรื่องของเขาเขาเขาเพิ่งน้ำก็
เราที่อยู่แล้วหรอวะเราคือแบบมันนักหรอวะ
เดี๋ยวอ่อนเหรอ คุณยายไปไหนแล้ว
ยายไป เงื่อนเจ๊กุ้ง
อืม
เงื่อนเจ๊กุ้ง เปิดพัดลมเออ ยาย
อืม หมักนมอะไร
มันฝาด
อืมต้องต้องจำใส่หมักเฟือง
จ้ะ
อืม
ทำมันสมเลยมัน
อืม
อันนี้มันผสม
หมักนมลูกๆมา
ฝาด
นมหวาน
ฝาด เรียนฝาด เหียนไปโรงเรียนเหมือน
หืม
เหียนไปโรงเรียน
หวาน
โอ้เมื่อยแล้วเหียน แกงทำไม
เดี๋ยวลูก
เอาเลยจ้ะ ไม่กินน้ำกัน
แกงทำไมแต่มันอันแต่หมูว่า ก็แต่หมูต้มหัวป่า
อืม หัวปลาอย่างปลา
หัวปลา หัวปลาจีนจ้ะ
อืม คุณยายมาเหรอ คุณยายมานั่งคุณยาย
ไอ้เกิดนี้เก่ง
นะ
ตอนนี้
คุณยายบอกคุณมานั่งพี่ก่อน ที่ไปส่งอ่ะ อืม
เดินลูกชายอยู่อันนี้ก้อยเนี่ย กินที่ว่าปลาทูเค็มเลย
ไปหรอ
บ่เอา ไม่อยาก
ไปละเฮาไป
กินปลาทูเค็มเมื่อนั้นจนตายมันแค้น
เย็นเย็น เย็น
แค้นปลาทูเค็ม
อืม
เลยนะ เมื่อบ่ เมื่อ มาเมื่อกัน
ไปหนังครับคุณยาย
ฮะ
เป็นวิน
อ๋อ
นะ
ธรรมดามันเรียกงาน
อ้าว
ไปใจตรงนี้นั่งเลยนะ
อะไร
หมด
ทุกคน
อ้าว
ลุก ทั้งหมดลุก ทั้งหมดลุก ทั้งหมดลุก
มา
ความอยากไปเถอะไปมาตัวเองว่ะโอ้ย
มาเอาลูกเอาไปมานำ
เป็นวินเนาะ
ว่า
คุณยายเท่าไหร่แล้วคุณยายอายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
ฮะ
อายุเท่าไหร่แล้ว
น้ำสี่แปดนี่
แปดสิบขวบเลยคุณยาย
อยู่ร้อยห้าปี
ต้ม
ร้อยห้าปี
พอ แม่หมา
อืม
ไอ้ลูกชีวิตบุกเลย
แปดสิบ
อายุ
เขาลูกสาวกกแต่ยัง หกสิบเลย
ป้าเขาดูครบเหรอ
แมน กกเล่านี่แหละ
อืม
แปะแม่แปดสิบลูกหกสิบกะ
อ๋อเขาสามสิบแบบนี้
ตา เก้าปี
อืม แม่ของป้า เนาะ
เอาแล้วลูกสาวกับเขาตามตื่นไป
อืม
เอา
เกิดมาเลยเถ่าเกิดมาดุนเลยเถ่า
พวกเขาควรจะตายก่อน
อืม
เกิดมาดุนเลยเถ่า
คนสังขาร
เอาไปอย่างอ่ะ
คนจะไปให้หมาหน่อยจ้ะ
อ๋อ มีหมาตัวคุณยาย
มาตัวเดียว
เลี้ยงเป็นหมูเนาะ
อ่า โอ้โห
อันอันช่วงนี้บ่บ่มีหมาน้อยเนาะหมาหมามันมักออกเดือนใดคือป้า
มันยังมาอยู่มันออกมันออกเดือดไหมมาดามออกเดือดออก
หึ อืม
ฮะ อายายจะมาดูของ ฮะ
ไม่ยังง่ายจะบอก
โอ้บริไปไปมือ มือมือ เอาให้ดำหน้าตางาน
ไปละห้าแล้วเมื่อแหละ
เอา
เมื่อ
ไปละ
เบิ่งก๊กกับหล่าได้มาดาม
ฮะ
อันนี้ก๊กอันนี้หล่าเบิ่งนะ
อืม
อันนี้ปัดปีตัวหนึ่ง
อืม อืม
มากินเรา
พวกนี้แก่แก่แก่
ไป
ปากแก่ปากโลกมึงบ่ขึ้นยังหูเหล่ไรโอ้
เข้ากระตาย เออ
เจ็บหน้าก็เห็นว่ามึงเตะ
อืม
ที่
โอ้ย
งามเล่นไปส่ง เข้าท่า
ขอทานขอทานดู ลูกใต้ก็ลูกลูกใต้ก็
หืม
โตไป
ก็ตายคนทุกคนเลยล่ะเนาะ หกสิบเจ็ด เหลือที่พวกเรา
เลี้ยงน้องเบิ่งกับบหลอดเลี้ยงบักกะนี่เนี่ย
อืม <laughs>
เลี้ยงบักกะนี่ปัน
เอาตอนคุณยายมาแต่พูดคุณยายนั่งรถหนังเขามาสัน
ก็นั่งรถเพิ่นนี่แหละ
เอาโทรให้ไปฮับบ่
เรามาเด้เรามาเองเรา
แล้วมาจังไหนสิวะ
เดิน
อ้าว
อยู่เข้า
ไกลอยู่เด้อหำ
เราจะไปแล้วก็เดินแหละทำไปอยู่คนเดียวมันบอก
ฮะ
เพิ่นอยู่คนเดียวเพิ่น
กูโทรให้ลูกหลานไปฮับ
โทรศัพท์กับผมนี่
อ้าว
บ่เอาโทรศัพท์ จะไปก็เดินล่ะ บางที่กับคนเห็นทางเขาก็เก็บมานั่ง
อืม
ลูกคงยักเนาะ ไปอยู่น้ำกับนั่งสาวกับ ไปเห็นงานเด้
ไปงานเสร็จคะ
อยู่มหาลัยจ้ะ
หึ
อยู่มหาลัย
มหาลัยไหนราชภัฏบ่
ค่ะ
ไม่เคยหยัง
อยู่หอประชุม
อืม
ดู
เอาหย่างมาไกลอยู่หั่น
ได้แล้ว เป็นโลสองโลเลยเนาะมาดาม
เออ บ่ประมาณโลนึงอะ แต่พูดถึงว่าเพิ่นย่างเพิ่นก็ชินเพิ่นเพิ่นว่า
ตะกี้เราแห้งย่างเก่งเดี๋ยวนี้เราเว้ยเราบุปานได้เท่า
อืม อืม
เป็นหน้าได้ซ้ำนี่ยังลงไปดับหน้าอยู่
หึ
ยังลงไปดับหน้าน้ำลูกอยู่
เฮ็ดได้บ่นี่
เฮ็ด เฮ็ดกับผัวนางนวลล่ะ
อ้าวบ่ เฮ็ดนาเลย
หน้าอยู่ใน เรือนเรานี่แหละ ไม่ยังอีนะ
ฮะ อืม
ไม่ยังอ่ะ อ้อย
ฮะ
ไม่ยังอ้อย มาหามาดามบะ
เข้าไปหามาดาม
โอ้มาดามเพิ่นกินข้าว
จ๋า
เฮ็ดให้เพิ่น
ฮะ
เฮ้ย
เอาเฮ็ดพ่อขอเฮ้ย
เท่าไหร่คะ
เอาขอขอก็ให้ซื้อนี่แหละเนาะ ขอก็ให้ซื้อนี่แหละ
ไม่ได้ยัง เฮ็ด
เฮ็ดเฮ็ดขม
โอ
แกงกิน
ต้มจน้จืดแล้ว
อืม
จืดคักอะไรเด้ไม่ได้
แกง
บ่
แกงใส่หน่อไม้เด้อมาดาม
ขมเลย
บ่
แกงใส่หน่อไม้
ครึ่งโลกูได้เห็ดครึ่งโลไว้
อืมอืม
ไปหาเก็บบ่
ก็ไปซื้อ โอ้ยไป ไอ้สิบเบ็ดกับผัว
โอ
บ่
ก็เลย้บ่ได้ปลาก็เลยไปเดินเลาะหาเก็บเห็ด
อืม อืม มันมันมันเกิดถ้ามันมีต้นยูคามันจะเกิดบ่
แม่น ต้นลูกค้าก็ต้องละลายเด้
อืม บ่
บ่แม่นได้ว่าน้ำต้นน้ำใดแล้วมันเกิดมันไม่ได้เกิดเด้
อืม น่ะ
พอดีแซ่บ
กัดมีแต่ดอกเฮ็ดเลยบ่มีน้ำเลย
อืม
จากเอาเข้าตู้เย็นไว้เมื่อวาน
ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณหลายๆกินไหม
จ้า
แกงใส่แกงใส่หน่อไม้
แจงแจงแล้วจังได้ให้
โอ้
บ่จ้าจ้า
ยกินกิน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กินรส
ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ
เป็น
จ้า
จ้า
ต้มหามื้อนามาต้มมื้อแรกหา
บ่
เออ
นั่งเฝ้าจนหกทุ่มตีหนึ่ง
อืม บ่
ต้ม
อืม
มาซีมก็ยังคมอยู่
หลายน้ำ
อืมอืมอืม
โว้ย เอาไปนอนตื่นเช้ามามาต้มไหมบะเนี่ย
พระเจ้าว่า
อืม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 
หัวต้มใส่ผงชูรสเด้อเพิ่น
อ
มันจัง
เออ
ืม
อันจืดไว้เพิ่นว่า
เออเออเออ
อืมอืมอืม
ก็ถ่ายเขาใส่ชูรสจนสิเบิดของกระปุก ตื่นเช้ามาเปลี่ยนแผนเฮ็ดสูตรกูนี่ละวะ
อืม
ต้มเย็นน้ำต้นต้มเย็นน้ำออกรส
เออ
อืม
จืดบาดแค่สามสี่น้ำ
อืม ค่ะ
ที่น้ำเท่านั้นแหละ
จืดคักขนาดบาทเด้
อืม ขอบคุณหลายๆมื้อแลงที่แกงเนี่ย
เบอร์โทรมาดาม
มีผักติ้วอยู่
เออ
อ่า
พอดีไปสวยเลย
เห็ดขมค่ะพี่น้อง
ไปเลย
น้องเพิ่นเอามาให้ เห็ดเห็ดยูคาค่ะ
ไปเลย กินโลด ป้า กินดู
อืม
บ้านกินดูอยู่อันนี้
เพิ่นเอามาให้เนาะ
เอานางเอมันเอามาอยู่เรื่อย
อืม
พอไปเก็บ ยายเขา
เจ็ดจุคาน่ะ
จ้า ธรรมดาก็ถามเขา
อืม
เขามีอยู่เรื่อยเลย
เจ็ดจุคาหมด
แม่น
อืม
ตอนนี้มันก็สิบ่มีแล้วมั้งมันบ่ทันออก
อันเฮ็ดละโงกมันยังบ่บ่ไหวเนาะ
บ่มีแล้วจ้ะ
มันฝนตกเร่งก็สิมีอีกแล้วเขาว่า
มีกับบางๆเด้บัดนี้มีมันก็สิบ่ดอกใหญ่ได้บัดนี้
แม่นบ่ แม่นอยู่บ่
แม่นออกรอบสอง สิดอกน้อย
อ๋อ
เฮ็ดละโงกบ่บ่หลายปีนี้
อืม แบบ
ลูกหลานยายนุ้ย ก็จะไปโรงเรียน
อืม
มันเขาก็แค่สองขวบนะ
อืม
ให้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 ไม่อยากไปโรงเรียน
<laughs> ตรงว่า
น้ำหวานว่า
อืม
เป็นหยังยายน้อยคือบ่บ่คุ้นโรงเรียนเยอะป้า
<laughs>
มันคือให้ว่าซั่น จักว่าแล้วแต่บัก แต่เจ้าคุณก็ยังให้ซั่น